คุณตาวีรพงศ์ครับเรื่องของประวัติกลองยาวนี่มาจากยังไงเป็นยังไงมายังไงครับไม่ยาวแท้
กลองยาวนี่ส่วนมากนี่ ที่ที่เฮ็ดมานี่ก็ย้อนว่า พระครูแหลมวัดอุดมรัตนาราม กับสารวัตร ที่เพิ่นมีความคิดเห็นอยากจะสร้างกลองยาวไว้
ครับ
เพราะว่าบ้านอากาศนี่บ่มีกลองยาว
ครับ
มีแต่กลองกิ่งกับกลองเลง
ครับ
บัดนี้เราอยากเฮ็ดกลองยาวไว้เลย ไปได้ต้นตาลมาต้นหนึ่ง
อืม
เพื่อนเรามาใส่ มาเจาะเหตุการเจาะนี่ก็ยากเจาะลำบาก
อืม
ก็ย้อนว่าอาศัยภูมิปัญญาชาวบ้านนี่แหละ
อืม
เอารถไถนานี่มาเห็ดเป็นสว่าน สว่านเจาะกองนี่เอาเหล็กตีเหล็กควานควานแล้วก็ ปล่อยน้ำเข้าไปอันขี้ที่กองที่เฮาเสาะเข้าไปนี่ไหลออกมา
ครับ
จนสุดจนสุดอันนี้แหละ
ยาว
เก้าเมตรเก้าเมตรกว่าครับ
จริงๆแล้วมันยาวกว่านี้หรือเปล่า
ปกตินั่น เป็นปกติเลยครับยาวเท่านี้แหละครับยาว
เก้าเมตรก็เราก็เอาหมดเลยเก้าเมตร
ครับ เก้าเมตรเก้าเมตรกว่าๆนี่ครับ
อืม
ใช้เวลาโดนไปเลยครับ
อืม
โอ้ใช้เวลาโดนครับประมาณ สามสี่เดือนพู้นแล้ว
ครับแล้วตีได้จริงๆไหม
ตีได้จริงครับวันนี้
แล้วเวลาเอาออกไปร่วมงานเอาไปกันยังไงหามไปบอกสมัย
เคยเอาไปแต่ก่อนนี่ท่านอดีตนายกสุเบศรณจักร
ครับ
เคยเอาไปครับเอาไปกุสุมานงานแข่งกีฬากุสุมานอำเภอกุสุมาน
ครับ
เอาไปร่วม
ครับ
แล้วก็งาน งานระดับจังหวัดงานวัดพระธาตุเชิงชุมนี่ก็เอาไปร่วม บัดนี้รถมัน การเคลื่อนย้ายนี่ลำบากแต่ก่อนนี่ก็ใช้เป็นของวัดอุดมรัตนารามเนาะ วัดอุดมรัตนารามบ่มีหม่องเก็บบ่มีที่สถานที่เก็บ
ครับ
ก็เลย อดีตนายกสุเมธเพิ่นก็เลยว่า เอามาไว้ศูนย์การเรียนรู้นี่แหละเพราะว่าคนมาเบิ่งมาชมศูนย์การเรียนรู้นี่หลายตีเพื่อสนุกสนานในงานนี่แหละครับ
ครับ อืม
เพื่อ
ตีแบบตีม้วนๆเนี่ยเนาะ
ครับตีม่วนนี่แหละ
ใช้คนตีเยอะไหมครับ
ใช่คนตีสองคนครับวันนี้ ตีคนเดียวก็ได้ตีสองคนก็ได้ เพราะว่ามันสิประกบกับกองกิ่งกองเลง
อืม อืม
เคยเอาไปแสดงอยู่ใน ศาลเจ้าปู่เป็นวันไทโยยนี่แหละ ก็เคยเอาไปแสดงเอาไป
อืม
เฮ็ดให้พี่น้องได้ชมได้ตีได้เบิ่ง
อืม
ที่มาทางอื่นทางไกลตีแห่
ครับ
ตีแห่เนาะ
ครับ เออ
โอเคครับ
ก่อนจะตีเราต้องมีครอบครูครอบอะไรไหม
กะมีขึ้นคู่ขึ้นค่ายก่อนครับ เพราะว่าการเล่นดนตรีนี่มันก็ต้องขึ้นคู่ขึ้นค่ายก่อน ที่แรกก็ เพิ่นก็
นี่คุณตาคุณตาอะไรเนี่ยชื่ออะไรนะ
ชื่อตาวีรพงษ์แง้มสุราชครับ
อืม